มาอีกแล้ว 98 เซนแบงค์แดงแล้วจ้า วารุตาได้แบงค์แดงกลับบ้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้วนะคะ วันนี้ ตอนนี้ แดดมาเมื่อตอนกลางวันตอนเช้าฝนตกอย่างหนัก พอมาช่วงตอนนี้เวลา 19 นาฬิกานะคะ แดดมาค่ะ พร้อมกับสายลมเย็นโชยมาด้วย ใครที่เดินออกมาแล้วไม่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตนี่ก็ถือว่าหนาวจริงๆเลยค่ะ นี่ไอเรนเยีย สวยมากๆเลยค่ะ ไปกันค่ะ ไปลุ้นกับเราด้วยกันนะคะ หลังจากที่ฟ้าเปิดมีแสงแดดขอให้เราได้เจอแจ็คพอตรัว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 ว้าว วารุตาเจอ 3 บาทมุมนี้ขอเก็บเลยจ้า ว้าว วารุตาเจอแจ็คพอตแจ็คพอตครับพี่น้อง เริ่มต้นก็รัวๆแบบนี้ แหม วารุตาก็ตื่นเต้นสิคะ ไปลุ้นกันด้วยกันค่ะ วันนี้ขอให้วารุตาขอได้กระเป๋าตุงกลับบ้านนะคะ ว้าว เจออีกแล้วจ้า 9 บาท 9 บาท สามีเลี้ยวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปส่งกันก่อนนะคะ วารุตาเดินมาทางนี้มาหาคุณลุง อุ้ยวันนี้คุณลุงไม่อยู่ คุณลุงหายไปไหนคะเนี่ย วันนี้อากาศก็ดี สงสัยไปนั่งดื่มมุมอื่นเสียแล้ว อย่างนั้นวารุตาก็อดสิคะเนี่ย โอ้ยไม่มีคุณลุง ก็ไม่มีขวดมุมนี้เลยค่ะ วารุตาเจอคนเก็บขวดตั้ง2รายเนี่ยค่ะ แล้วอย่างเงี้ยจะมีเหลือให้วารุตาไหมคะเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเมื่อเราออกแน่นอนเราก็ได้มากได้น้อยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ สามี น่าจะเข้าไปส่งในห้างแล้วค่ะ กำลังส่งรัวๆเลยใช้นม1 ยูโร 52 เซนต์ค่ะ มาแล้วจ้า ได้มาแล้ว ว้าว อีก 3 บาทเก็บเลยจ้า วารุตาเก็บเลย 60 บาทได้มาแล้วค่ะ แล้วก็ที่ได้มานี่ก็คือได้แว่นตามาด้วยนะคะ คือแว่นตากันแดดนะคะ แทบจะบอกว่าวรุตาไม่เคยซื้อใช้เลยค่ะ เพราะว่าไม่ชอบ แต่เดินไปที่ไหนก็เจอเยอะมากเลยค่ะ เจอไม่รู้จะเจอยังไง วันนี้ก็เลยเจอแล้วก็เลยใส่ซะหน่อยแหมท้าแดดหลังจากฟ้าหลังฝนไปลุยกันต่อเลยค่ะ ใส่แว่นตาแล้ววันนี้ก็ คงจะเจอรัวๆๆๆเลยค่ะ คือมองเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นอุ้ยแต่วรุตาใส่แว่นตาอันนี้นะคะ คือมันไม่ดำมาก คือยังมองเห็นภาพแบบปกติอยู่ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ แหม เจอของดีแบบนี้ก็ต้องรีบใส่กันค่ะ ชายหนุ่มไปมุมนี้เหมือนเดิม โชคดีโชคดีนะ วรุตามามุมนี้ค่ะ แหมใส่แว่นตาแล้วรู้สึกตัวเองเหมือนมันจะสวยขึ้นยังไงก็ไม่รู้ค่ะวันนี้ ลมลมลมอย่าพัด เดี๋ยวผมเสียทรง แหมใส่แว่นตาเนี่ยเห็นภาพชัดจริงๆด้วย นี่ค่ะ9บาท9บาทเก็บเลยจ้า ลุยกันต่อเลยค่ะ 60 บาทอยู่ในกำมือของวารุตาเรียบร้อยแล้วอุ้ยขาดอีก40 บาทอยากได้แบงค์แดงอ่ะทำยังไงอ่ะ แหมก็ต้องเดินสิจ๊ะเธอ เดินรัวๆรัวๆขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตรัวๆรัวๆนะคะ ไปกันที่ป้ายรถเมล์ อุ้ยใครถอดอันเนี้ยมาวางไว้มุมนี้เนี่ย ไปลุยกันเลย วันนี้ท้าแดดท้าลมท้าฝน อุ้ย มุมนี้ไม่มี รถเมล์มาแล้วเด็กวัยรุ่นเขาเอากระป๋องเบียร์ขึ้นไปบนรถเมล์ด้วยค่ะ น่าเสียดาย น่าเสียดาย ไปลุยกันต่อ อุ้ยวันนี้วารุตารู้สึกครื้มอกครื้มใจกับแว่นตากันแดดที่มองอะไรก็ทะลุปุโพงหูย ผู้ชายคนนั้น ทำไมเก็บดอกไม้อย่างนั้นน่ะ อุ้ย ไม่ดีเลยมันเป็นของส่วนรวม แล้วไปเก็บแบบนี้นะคะ วารุตาไม่ค่อยชอบใจเลยค่ะ ดอกไม้ที่หน้าบ้านวารุตาก็เช่นเดียวกัน ชอบเก็บชอบเด็ดแบบเนี้ย โหแล้วดูแบบน่าเกลียดมากเลยอะวารุตาไม่ชอบแบบนี้เลยค่ะ คือไม่ชอบคนแบบเนี้ย ไม่ชอบไม่ชอบเลย ดอกไม้ที่บ้านวารุตาก็เช่นเดียวกันนะคะ ดอกกุหลาบ คนที่ทำงานเป็นรปภ.เขาเข้ามาเด็ดดอกกุหลาบในสวนของวารุตา เด็ดแล้วเอาไปให้แฟนเขาทำเหมือนแบบนี้เลยค่ะ วารุตาเห็นเป้าหมายแล้วค่ะ ตรงหน้านู้น3 บาทเลยจ้า นี่ค่ะ 3 บาทเลย เก็บเลยจ้า เช็คพอร์ตจ้า เช็คพอร์ต สามีเข้าไปส่งอีกแล้ว ได้มาแล้วจ้า รีบไปขึ้นเงินกันเลย เอาเงินมาใส่กระเป๋าของเราค่ะ 72 เซนได้มาอีกแล้วค่ะอ้าวเจออีกแล้วค่ะพี่น้องหมุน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 9 บาทเลยจ้า เมื่อกี้วารุตาเจอ1กระป๋อง แล้วแฟนก็ลืมคืนไปอีก1กระป๋อง เดี๋ยววารุตาจะเอา2กระป๋องนี้นะคะ ไปคืน เพราะว่าวันนี้วารุตาอยากได้แบงค์แดงกลับบ้านค่ะ เมื่อกี้วารุตาก็ให้แฟนนับเงินแล้วนะคะ เธอช่วยดูให้หน่อยว่าตอนนี้เธอได้เงินสักเท่าไหร่ละก็บอกว่าฉันได้2 ยูโร 20 วารุตายังขาดอีก 30 เซนต์วารุตาก็จะได้แบงค์แดงกลับบ้านแล้วค่ะ มาลุ้นกันด้วยกันนะคะ ฟ้าหลังฝนลมพัดมาแบบเย็นสบาย แถมได้เงินกลับบ้านแบบเนี้ย ใครมั่งจะไม่มีความสุขล่ะคะ เจออีกแล้วจ้าพี่น้อง เจออีกแล้วเก็บเลยจ้า เจออีกหนึ่งจ้า อีก3 บาท 3 บาท ไปส่งกันเลย ตู้ว่างตู้บ้า 98 เซนต์ของวารุตาค่ะ มาอีกแล้ว 98 เซนต์แบงค์แดงแล้วจ้า วารุตาได้แบงค์แดงกลับบ้านแล้วค่ะ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ว้าว อีก 9 บาท อีก 9 บาทจ้า เก็บเลยเก็บเลยจ้าวารุตา นับเลยจ้าชายหนุ่มนับนับเร็วๆนับเร็วๆเลยจ้าเธอ
3,10 Euro.
จ้านับนับนับนะ สามีนับเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้3 ยูโร 10 เซนต์นั่นก็คือวารุตาได้ 120 บาทกลับบ้านค่ะ แบงค์แดงกลับบ้านอีกแล้วเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลยค่ะ เมื่อกี้แฟนเจอ 3 บาท วารุตาเจอ 9 บาท เอาไว้เป็นต้นทุนของเราในวันถัดไปค่ะ วันนี้แฟนบอกว่าเธอขอเดินรอบรอบเล็กๆนะ เพราะว่าเขาจะต้องไปรับหลานสาวเขากลับมาจากงานเลี้ยงของบริษัทค่ะ วารุตาก็เลยอดได้ไปริมแม่น้ำรัวเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันอื่นเราก็ยังมีโอกาสวันนี้ขอให้ชายหนุ่มเขาได้พักผ่อนก่อนที่ต้องขับรถไปอีกเมืองหนึ่งค่ะ เจอแจ็คพอตค่ะพี่น้องนี่ 9 บาท 3 บาท เก็บเลยจ้า เก็บเลยโอ้ยเจออีกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ 5 บาท นู่นอีก 3 บาท 5 บาท 3 บาท เก็บเลยจ้า โอ้ยวรุตาเจออีก 9 บาท นี่ขอล้วงขอล้วง นี่เลยค่ะ 9 บาท ว้าว ได้ถุงเบอร์เรอเบอร์เรอเบอร์เรอเลยค่ะ เจอแจ็คพอต ก่อนถึงบ้านแบบนี้บ่อยๆก็ดีนะคะ แต่เจอก่อนก็ดีนะคะ เพราะว่าวรุตาจะได้ไปส่งเลย วันนี้ก็ไปส่งไม่ได้แล้วค่ะ โอ้ยแต่ไม่เป็นไรค่ะ ต้นทุนของเราในวันรุ่งขึ้นค่ะ เดินกลับบ้านด้วยแว่นตาดำพร้อมกับเงินเต็มถุงแบบนี้ สุขใจจริงๆเลยค่ะ สุขกายสุขใจแล้วก็สุขเงินพร้อมกับสุขสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรากันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกับเราในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปรับหลานสาวกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ